เอาแล้วนะครับ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในช่องของ Solo Channel นะครับ เกมนี้ได้เล่นเป็น Violet ป่านะครับผม
Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ไอเทมป่านะครับ ผมจะเลือกเป็น Soul Reaver นะ เพราะว่า เคยลองเอา ที่เป็นธนูแล้วนะครับ ไอเทมป่าที่เป็นธนูนะ รู้สึกว่ามันจะขาด damage ไปนะ Soul Reaver มันจะโอเคกว่านะครับ
อ๋อลืมไป
มันจะบวกพลัง
เตอร์อยู่ฝั่งเรา
โจมตีไปด้วยนะ ของไอเทม Soul Reaver นะครับ
ADC เหรอ
ส่วนธนูมันจะช่วยให้ตีเร็วเฉยๆนะครับ
Keep an eye on our right
เหตุผลที่เลือกViolet มานะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้าม carry 2ตัวนะครับ ไม่รู้จะเอา carry ตัวไหนมาด้วยแหละ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับผม
This is going to be hot.
เสร็จจาก creep ป่าฝั่งด้านซ้ายนะครับ ก็จะเข้ามาแท็กเลนกลางเลยนะครับผม เราจะได้เงินกับ EXP เพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆครับ เอา carry มา มันเป็นตัว late game อยู่แล้วนะครับ พยายามเล่นใจเย็นๆ ฝั่งเราได้มาแล้วนะครับ1ตัว ส่วนเรามีหน้าที่ ฟาร์มอย่างเดียวนะครับ ฟาร์มจนกว่ามันจะเกิด
ไม่นะเราไม่
ulti ใช้เล่นไปได้เลยนะครับ มัน cooldown ไม่ถึง 25 วิ ประมาณ 24 วินะ ถ้ามี blue นะครับ ทริคการเล่น Vio นะครับ พยายาม skill 1กิ้งไว้ก่อนนะครับ แล้วดูเกจบนหัวไว้นะ แต่ก่อนเกจมันไม่มีนะครับ เวลาเล่นเราจะต้องกะเอาดีๆ skill 1ทิ้งเอาไว้ให้มันใกล้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยกดยิงอีกทีนึง เพราะว่า skill 1มันจะ cooldown พร้อมใช้งานต่อได้นะครับ รอแท็กครับ รอช่วยเพื่อน แล้วโอมเห็นตัวอย่างหนาเลยนะครับ กลับมาฟาร์มต่อ
Turn the heat up.
ฝั่งนู้นเขาก็ไม่ค่อยเปิดไฟด้วยแหละ ฝั่งเราก็เล่น safe กันดีอยู่นะครับ
This is going to be hot.
อันนี้คลิปเลนกลางเราไม่มีแล้วนะครับ เราก็เข้าป่า ฝั่งเลสต่อได้เลยนะครับ ตอนนี้ลิกเตอร์ขึ้นไปช่วยด้านบนนะครับ เราเลยต้อง ย้ายลงมากันป้อมล่างก่อนนะครับผม โอเค เคลียร์คลิปเสร็จนะครับ เข้าเลนกลางเลย เพราะโอเมนเขาได้กลางเราละ กิ้งไว้ครับ
Burn, baby, burn.
ที่แนะนำเลยนะครับ เวลากิ้งนะ ให้กิ้งก่อนที่เราจะเข้าไฟนะครับ เพราะ cooldown มันจะพร้อมใช้งานได้อีกทีหนึ่งนะ ของ skill หนึ่งนะครับ มันจะมีก่อนเกจหมดนะครับ สังเกต skill หนึ่งดูดีๆ ว่ามันใกล้จะโหลดเสร็จแล้วนะครับ ก็คือถ้าเรา เกจใกล้หมดเนี่ย เรากดยิงไปปุ๊บ skill หนึ่งเราก็จะพร้อมใช้งานได้อีกทีนะครับ เผื่อจังหวะเราหนีด้วยนะ มันใช้ได้ทั้งจังหวะหนีแล้วก็จังหวะบวกนะครับผม ฝากต่อไปครับ เกม 4 นาทีแล้ว เพิ่งฆ่ามาได้แค่ตัวเดียวเองนะครับ ฝั่งเรา ฝั่งเขาก็ไม่ได้เปิด fight อะไรเลย safe กันสุดๆนะครับ ฝั่งตรงข้ามก็มีทั้งตีมี่ เอเลนดอร์ แล้วก็ไฮเตะนะครับ ทีมเราโดนไปแล้วนะครับ ตัวหนึ่ง ตัวแรก กิ้งไว้ครับ จ่าย skill 2เข้าไป slow ต้นเกมนะครับ บวกได้ แต่อย่าให้ป้อมแตกนะครับ พยายาม กันป้อมแทนเพื่อนที่ตายด้วยนะครับ เพราะไม่งั้นเนี่ย ฝั่งตรงข้ามเขาจะเล่นง่ายนะครับ ยิ่งถ้าเขาได้ป้อมเราเมื่อไหร่นะ เราจะเล่นยากขึ้น
Turn the heat up.
กิ้งไว้ครับ เนี่ยจะเห็นได้ว่าจะกิ้งเอาไว้ตลอดนะครับ ยิงตีมี่ไปเลยครับ skill 2แล้ว ต่อไปตีมี่กดทุบนะครับ เล็ง ulti ไว้เลย นั่นแหละสวย ได้มาแล้วนะครับ ตัวแรกของเรา กันกลางก่อนครับ เป็นดอย damage แรง ได้เรื่องอยู่เนี่ย ต้องเอาแล้วครับ เพื่อนเปิดวิ่งเร็วให้แล้ว skill 1ยิง ได้มาอีกตัวนะครับ ได้มาแล้ว2ตัว เอาป้อมกลางก่อนเลยครับ ตีมี่ตีมี่ เก็บพูนิสไว้ครับพูนิส กลับมาฟาร์มก่อนนะครับ ให้ timing ป่ามันได้รีบ้าง อย่าทิ้งมันเอาไว้นานนะครับ เพราะเราจะเสียคลิปป่าไป หลายหลายนาทีอยู่นะ ถ้าเราไม่เอานะครับ เตรียม gank เลนล่างครับกิ้งรอครับ
โอ้โหเรียบร้อย
ยิงไปครับ กด ulti ไม่โดนเอเลนดอร์ โดนแต่ตีมี่ กิ้งไป
เดี๋ยวกันบนก่อน
ถือว่าต่อไปนะครับ
อยู่กันไปก่อนอยู่กันไปก่อน
โอเมน โอเมน ยิงไม่เข้าเลย ต่อป้อมไปแทนแล้วกัน ฟาร์มต่อไปนะครับ ฟาร์มเรื่อยๆ ฝั่งตรงข้ามนี่
เอเลนดอร์อยู่บน
ตีมี่จะวิ่งกับเอเลนดอร์ตลอดเลยนะครับ ช่วย buff เงินให้กับเอเลนดอร์ไปด้วยนะครับ ส่วนเราก็เลยต้องเร่งหาเงินนะครับ
บนต้องเอาให้ได้
อย่างน้อยถ้าเงินไม่นำนะครับ ให้มันไล่เลี่ยกันนะครับ ไอเทมและของมันจะใกล้ๆกันนะครับ จะได้พอที่จะมี damage ไว้สู้กับป่าฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับผม ยิงไปก่อนครับ เอาป้อมก่อน สวย
Pursue the enemy.
เอเลนดอร์ได้อีกตัวแล้วนะครับ พยายามฟาร์มเรื่อยๆครับ
This is going to be
ฮายาเตะ ฮายาเตะ โอ้ย สองตัว สองตัว โอ้ย โดน stun ตีมี stun เข้าไปอีก โอ้ย ขัดขืนไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็ได้ไอเทมมา 3 ชิ้นแล้วนะครับผม Sliver รองเท้ากัน CC นะครับ แล้วก็ Broken Spear นะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นโอมิอาร์มนะครับ
Burn, baby, burn.
สวย ต่อเข้าไปครับ กิ้งเข้าไป อันติ นั่นแหละครับ มันเป็นการคาดเดา damage ของตัวเองนะครับว่า damage ของ skill 1เราเนี่ย มันยิงแรงไหม ถ้าอย่างเมื่อกี้คือเรามีไอเทมทั้ง 3 ชิ้นแล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะตายในชุดเดียวนะครับ ulti ทะลุเข้าไป นั่นแหละครับ ค่อยกลับมาโอเมนต่อธนูไว้ สวยนะครับ ดันหน่อยครับ เพราะว่า damage หลักๆนะครับ
ไป
มาจาก
ดันล่างก่อน
skill 1นะครับ ให้รู้ไว้ว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เรา เกมนำนะ
เอาล่างก่อนเอาล่างก่อนเอาล่าง
แล้วอย่างเมื่อกี้ เจอ mage นะครับวีล่า คือยิง skill 1ไปนะครับ แล้วก็รอ skill 1 re cooldown แล้วเรากิ้งยิงอีกทีนึงเนี่ย ถ้าเราจ่าย
โอ้ย
ulti ไปเนี่ยเขาน่าจะตายนะ ผมว่านะ เพราะ damage skill 1กับ ulti เราเนี่ยแรงมากนะครับ ฟรีไว้ครับ ยิงหัว
โดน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 กูโดน
เพื่อนเราโดนล็อกไปแล้ว ต่อด้วย ต่อด้วย เฮ้ย กด ulti ไม่ออก slow ก่อนครับ กิ้งออก ยิงออก ออก ออก
ตายตายตายถอยเลยถอยเลย
เกือบไม่รอด ฝั่งเราตายหมดเลย ชักจะแหม่งๆแล้วนะครับ ฟาร์มต่อไป ฟาร์มต่อไป
ลองมาโดนล็อกเหมือนกูไหมไอ้สัตว์
ตอนนี้ก็ได้โอมิอาร์มาแล้วนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไปก็จะเป็นคีนะ
ยังไม่ใช่เกิดแล้วกันเที่ยมันจะเกิดแล้ว ไม่เป็นไร ถ้าไอ้นี่ก็ สามกูได้มา300อ่ะก็โอเคอยู่
ขึ้นไปกันบนก่อนนะครับ โอเมนนี่พยายามเนียน
ตายปะตายนะ
อย่าไปกลัวครับ โอเมนเลือดน้อย แถมเราก็วิ่งมากับอเลสเตอร์ด้วยนะครับ
กลางกลางกลาง
เป็น carry ป่าที่ นำฮีโร่ เดินนำแท้งอีกนะครับผม ชิน ปกติเล่น fighter จะชอบเปิด map ก่อนนะครับ จะได้แบบสังเกตเห็นก่อนด้วยว่าฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนนะครับ ต่อไปครับ จ่าย ulti เข้าไป ulti นะครับ ใช้ได้ก็ใช้เลยนะ เพราะว่ามัน cooldown ค่อนข้างเร็วนะครับ ตอนนี้ยิ่งเวล15แล้วนะครับผม ไม่ถึง10วินะ ulti ต่อให้เกมนำนะครับ <laughs> ยังไงก็ต้องฟาร์มนะ เพราะอย่างเมื่อกี้ เกือบพลิกนะครับ ฝั่งตรงข้ามเก็บทีมเราไปได้ตั้ง4ตัวเนี่ย ดีเราไม่โดนไปด้วยนะครับ กิ้งหลบก่อน แจงตีเข้าไป เพื่อนฆ่าได้นะครับ ต่อเอเลนดอร์ครับ
แม่งกูจะรอดไป
วิ่งหา carry กัน skill 2 โอ้ย เอเลนดอร์แรงเกิน
โดน
เคลียร์ creep ก่อนครับ
โดนพลิกเดียวได้เลยน่ะ
นี่แหละครับ ช่วง late game แล้วนะ จะไม่ carry เราก็ carry เขาเนี่ยแหละที่จะต้องเกิดแล้วนะครับ
ตายของเต็มแล้วนี่ เหลือแค่ไอ้ เกิด
ให้ roam เราเช็คนะครับ คอยเช็ค โอเมนโอเมน ควรเอานะ
ชายมันต้องระวังตรงนั้นด้วย
ให้โอเมนใกล้ตาย กิ้งหาเลยครับ ไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับ ฟาร์มต่อไป
I'll set the world ablaze.
ยิ่ง late game นะครับ damage เรามีก็จริงนะ แต่เราไม่ควรจะนำแล้วนะครับ ไม่ควรจะนำแท้ง ตอนนี้ก็ได้คีมาแล้วนะ ชิ้นต่อไปก็จะเป็นเกาะเกิดนะครับผม ต้องให้ roam เรานำแล้ว คอยเช็ค จ้าเอเลนดอร์ครับ ยิงไว้ครับ รอ ยิงเข้าไป สวย ได้มาตัวหนึ่งนะครับ
โอมินไผ่ล่างว่ะ
กิ้งไว้ครับ ต่อเข้าไป ถ้าไม่มี skill 1นะครับ ถ้า skill 1แล้วยิงไปแล้วนะครับ แล้วไม่มี skill 1ให้ต่อนะ ให้ออกมาก่อนนะครับ ออกมาจากจังหวะ fight ก่อนนะครับ รอ skill 1 รอ skill 1มัน cooldown เสร็จก่อนนะครับ ค่อยพร้อมที่จะบวก กลับเข้าไปบวกอีกทีหนึ่งนะครับ เอาป้อมก่อน ตอนนี้เราได้ก่อเกิดแล้วนะครับ เราห้าวได้แล้ว
ไปเลยจบไปเลยจบไปเลย โอมินกลับไปแล้วนะ โอมินกลับไปแล้ว
โอ้ย ป้อมเขานิดเดียวเอง อเลสเตอร์เราก็จะตายแล้วนะ วิ่งวิ่ง และอีกอย่างนะครับ วิธีการเล่น Violet นะ ผมแนะนำนะครับว่าให้หาขอบกำแพงไว้นะครับ มันกิ้งทะลุกำแพงได้นะ แล้วก็ ยังไงอ่ะ มันเอาไว้แบบเป็นจังหวะหนีก็ได้นะครับ เผื่อฝั่งตรงข้ามเขาไม่มี skill กระโดดข้ามกำแพงไว้เนี่ย อันเนี้ยเราจะรอดนะครับ แล้วเราก็จะ skill 1 แล้วก็ฟรีได้นะ
ไม่มีไม่มี
ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ใช่ตัวตีไกลนะครับ
แต่ข้างหน้านี่ไม่มี
ต้องให้เพื่อนเข้าไปเช็คแล้วแหละ
ไม่มีโอ้ยนี่
เราเช็คเองไม่ได้แล้ว เพราะฝั่งตรงข้าม fighter เขาก็ เริ่มดูเอาเรื่องแล้วเหมือนกันนะ กระโดดเข้าไปเลย ใส่ skill เสียเกิด เคี้ยวเคี้ยวซื้อเคี้ยวมาก่อนครับ
โอ้ยชิบหาย โดน
กดปั๊มเลือดไปครับ skill 1ยิง อันตีเข้าไปครับ กิ้งกิ้ง พอไม่ติดคีนี่ก็เบาเบา ให้ยิงสักนัดสิผมให้ยิงสักนัดหนึ่ง โอ้ยลิกเตอร์ลิกเตอร์ไปนู่นแล้ว ตามขึ้นไปเลยครับเฮเตะเฮเตะเออยิงไป เคียว อุตส่าห์ติดัก เออยังได้ยังได้ยิงเข้าไปครับ จะแลกไหมจะแลกไหม
ตีบ้านเลยลิเตอร์
เอื้อ อ๋อรอดรอดรอด ไปไปไปดันต่อนะ โอเมนโอเมนใจติกิ้งก็โอ้ยสวย ป้อมแล้วครับป้อมแล้วป้อมแล้วป้อมแล้วเออ ได้ไหม โอเคนะครับได้มานะ
โอ้
ก็จบไปแล้วนะครับ ก็จะตึงๆนิดนึงนะ 15-16 นาทีแม่ โอเคนะครับก็จบกันไปแล้วนะกับการเล่น Violet นะครับ ขึ้นมาคอน 42 ดาวแล้วนะครับ ถ้ายังไงเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับถ้าอยากให้ผมลองเล่นตัวไหนลองบอกมาได้นะครับถ้าเล่นเป็นเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้นะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บาย